โอเคครับผมมาอยู่กับผม LEK RB วันนี้มาอยู่ในเกม Tower Defense X ก็รับกันก่อนเลย Daily Reward Pack อะไรเนี่ย 450 Robux 1,100 1,250 Gold ได้ Missile Trooper Strong Gunner เอ้ย Shot Gunner ไม่เอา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  VP O VP Buffet มีอะไรบ้าง มีโค้ด Claim Achievement รับก่อนเลยหนึ่งปึ๊บ อะไรร้านค้า มีตัวอะไรบ้าง ก็เยอะอยู่นะ ตัวนี้เท่าไหร่ โอ้โห แพง แพง ปึ๊บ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 300 Basic Crate อ๋อ กล่องสุ่ม อันนี้เป็นเซตแบบ Robux ซื้อทั้งเซตได้325 Robux ได้ตัวเพียบเลยนะครับ โอเค แล้วก็ไปเล่นกันเลย เล่นยังไง เลเวล5เลเวล30วิ่ง กด shift วิ่งนะฮะ แล้วก็ไปลุยกันเลย กดเริ่มเลยไม่ได้อะ ต้องรอใครอะ รอทำไมอะ กดเลยเร็วๆ ไป คนเดียวเลยเดียวๆขึ้นรถถังไปแล้ว โหโคตรเท่ เฮ้ยแอนิเมชันโคตรเท่ ขี่ไปเลยหมอย เราก็มาดู gameplay นะครับว่ามันจะเป็นยังไง Tower Defense X โหลดนานปะเนี่ย ฮัลโหล พี่อย่าโหลดนานดิ โหลพี่ โอเค มีระดับใช่ไหม อะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อน โหลดสิครับ ผมมองไม่เห็น คืออะไรเนี่ย เพื่อน อันนี้คืออะไร อ๋อ ระดับ เอาระดับนี้แล้วกัน ไป เริ่ม ศัตรูจะออกมาทางนี้ เรามีตังค์อยู่200 ระวังไปทหาร พลทหารหาร Ranger นะครับผม ไปดูสิ ตียังไง เริ่มต้น damage อยู่1นะครับผม reload 1.5 burst size ระยะ 9 นะครับผม damage ต่อวิ 1 1.5 หายรอดหมดเลย แต่มันมีเงินให้ตั้งเยอะ ทำไมไม่เอาไปยิง ไม่วางไม่ได้ โอ้ เงินไม่พอ แต่คลิปเวฟไปเลย ไปวาง วางอีกตัวหนึ่งยิง ยิงพวกนี้เป็นอะไรซอมบี้เหรอ ซอมบี้จริงด้วยครับโอ้โห210ไม่พอ skip wave ต้องเอาจังมาจากการ skip wave ไปได้350 auto skip ได้ไหม อัปเกรดเท่าไหร่อัปเกรด โอ้โห ยิงตัวเดียวให้ตายเนี่ยมันยากจังเลย ไปวางได้กี่ตัว วางไปก่อนเลย วางเยอะๆเน้นเยอะๆก่อน วาง skip wave ไป โอ้วางได้กี่ตัวเนี่ย วางได้100ตัวเลยเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย เอ้ยวางได้100ตัวจริงดิ ถามจริง เอ้ยวาง100ตัวเยอะนะ แล้วก็วางไป อ่ะยิงยิงยิงวาง ทหารยิงทหารยิง ยิงรัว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  skip wave ไป อัพได้ อัพกระสุน damage จะเป็น 2.5 อัพไปเลย อุ้ยเปลี่ยนแล้วครับรูปร่างเปลี่ยนไหม ไปแต่ยิงยิง ยิงยิงยิงอัปเกรดไปอีก ใส่เกาะนะครับใส่เกาะเพิ่มขึ้นมา ยิง ยิงตายไหมนะ ไม่ตายเลยเลือด8ไม่เป็นไร skip wave นะครับอัพต่อไป 1,400 อัพปืน ระยะบวก อ๊บบวกระยะไป ยิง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  ไปเราไม่สนหรอก เราจะอัพให้ครบอัพไป อัพไป โอ้โหโหตายแล้วนะ ไปอัพเปลี่ยนเกราะเป็น หน่วยสว่าน โอ้โหแล้วเหลือบานเลยทีนี้ แต่มันวางได้ตั้ง100ตัวนะ โอ้มันวางได้ตั้ง100ตัวเลยเหรอ โอ้โหมันก็ วางเรียงเป็นไอ้นี่เลย เยอะจัด ไปยิง ฐานยิงพลทหารหาร โอ้โห โอ้โห เอายิงยิงยิงเยอะโอ้โหทหารซอมบี้เป็นล้าน จะมีเวลาได้อัปเกรดไหมเนี่ยโอ้โหวางได้ตั้ง100ตัว สงครามใหญ่มาก บายก็ยิงไป เฮ้ยเราโจมตีตัวนี้ไม่ได้ ชิบหายแล้ว ต้องทำไง โอ้ยยิงไม่ได้อ่ะ มันยิงไม่ได้ เพจล็อกอ๋อล็อกเหรอ ล็อกทำไม มีกี่เวฟโอ้โหแล้วมันยิงตัวเดียว โหเข้าไปแล้ว โห ชิปหายแล้ว ต้องวางเพิ่ม วางเพิ่ม วางเพิ่ม เอ้ยต้องวางเพิ่มแล้ว ไม่ได้แล้วไปวาง พลทหารหาร โอ้ ไม่เคยเล่น Tower Defense แล้ววางตัวได้เยอะขนาดนี้มาก่อน แต่ถ้าน่าจะเป็นอะไรถ้าน่าจะเป็นอะไร ถ้าเป็นรถน่าจะวางได้ไม่เยอะ ตาย ยิงยิงยิง โอ้โห โอ้โหแล้วเหลือแบบเหลือบานเลยอะ ตายไหมเนี่ยผมน่าจะเดสมอเร่นะ ดูจากทรงแล้วไป วาง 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 50ตัว เต็มสนาม บอกเลยว่าเต็มสนาม ไว้ว่าเต็มสนามแน่ โอ้โห ไป อัพ พลทหาร เกมทหาร โอ้โห อะไรบานเบอะไปหมด วางเพียบ เป็นร้อยล้านตัว วางไป วางไป แล้ววางไว้แบบ ถ้าวาง ไป skip wave มี impossible ด้วย นี่ต้องอัพ ปั๊บ ปั๊บ อัพไปเลย ปึ๊บ อัพไป2ไอตัวนี้จะมองเห็นได้นี่ใช่ไหมมองเห็นผี ยิงไป อ๋อ มันเลือกอัพไอ้นี่ได้ ยิงยิง แล้วเห็นอยู่คนเดียวด้วยนะ หายแล้ว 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 หายจริงๆแล้วแต่เนี้ยเออ ไม่พลทหารเรายิงซอมบี้ผีไม่ได้ มันเข้าแล้ว เป็นไร <laughs> เออ เบีย ไอ้ยามไป กดไป โอ้เราก็โอ้ต้องซื้ออีก ได้มาเท่าไหร่65 บาท Return to Lobby เลย ไม่ไหวนะครับ ตึงเกินนะ